FIFA ห้าห้าห้า เว็บฟุตบอลที่ดีที่สุด มั่นคง ฝากเร็ว ถอนง่าย แอดไลน์มาเลยค่ะ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องนาเวงโลเวอร์นะครับผม
Manchester United lineup today. Number one,
ตอนนี้ทุกท่านนะครับอยู่ในเกม
David De Gea.
FIFA ยี่สิบ
Number five,
นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
Harry Maguire.
มาจำลองการแข่งขันฟุตบอลศึกยูโรป้าลีกนะครับรอบ
Number twenty-three, Luke
สิบหกทีมสุดท้าย
Shaw. Number seventeen,
นัดที่สองนะครับ
Fred.
เป็นการพบกันระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
Number eight, Juan Mata.
เปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของทีม
And number nine, Anthony Martial.
แอล เอเอสเค ลินนะครับผม ซึ่งคู่นี้นะครับแข่งขันจริงก็ คืนวันพฤหัสที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับเวลาตีสามตรงนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถรับชมได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ แมตช์นี้ครับเป็นการให้ไอแข่งกันเองครับโดยมีผมเป้ยนาเวงผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่ยังไม่กดติดตามช่อง NAWENG ROVER ก็ขอฝากกดติดตามช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้ารายชื่อตัวจริงผิดพลาดยังไงไม่ถูกต้องตามของจริงไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอฝากเพจแฟนเพจ NAWENG ROVER ด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ และนี่คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงครับของทางฝั่งทีมเยือนนะครับ
Thank you, Old Trafford.
ถ้าบรรยายชื่อผิดก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Enjoy the game.
รักใครชอบใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับทายสกอร์กันได้ครับนี่เป็นการรับชม ก่อนการแข่งขันจริงนะฮะ ซึ่งแมตช์แรกนี้ก็เล่นที่บ้านของแมนเออบ้านของทาง แอล เอ เอส เค ครับแมตช์นี้แมตช์ที่สองครับในของบ้านในบ้านของแมนยูนะครับผมเอาละครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผม เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกครับ วันนี้ครับแมนยูครับมาในชุดเสื้อสีแดงครับกางเกงสีขาวถุงเท้าสีดำบุกจากซ้ายไปขวา ส่วนทาง แอล เอ เอส เค ลิน มาชุดเสื้อสีเข้มนะครับบุกจากขวาไปซ้าย ก่อนหนึ่งครับก็ขอขอบพระคุณครับสปอนเซอร์ของช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท ฟีฟ่า ห้าห้าห้า ดอท เน็ต นะครับผม เว็บฟุตบอลที่สุดในตอนนี้นะครับมีความมั่นคงนะครับฝากถอนได้เร็วบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสายบู๊สายลุย ต้องชอบแน่นอนนะครับ เอาละครับมาอยู่กันที่เกมนะตอนนี้ เป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ทำเกมขึ้นมาบอลที่เฟส เฟสครับ ให้มาที่ชอชอไหลมาเฟนเดสออกมาที่กรีนวูดเปิดลูกนี่แม่เอายังไงจังหวะนี้แย่งบอลได้ใช้ตัวบังอยู่ปั่นซ้ายที่กรีนวูดกรีนวูดจะคอสลูกนี้เข้ามาแม่แต่ติดทางเล่นของทาง แอล เอ เอส เค ลินนะครับ เดี๋ยวผมขอเรียกตัวย่อของทางทีมเยือนเป็น แอล เอ แล้วกันนะครับผม อ้าวไม่ได้ลูกเตะมุมด้วยนะครับสำหรับ ทางเจ้าบ้านแมนยูนะไม่เป็นไรนะครับผม นึกถึงฟุตบอลอย่าลืมนึกถึงฟีฟ่าห้าห้าห้านะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเจ้า อัพบายีให้มาที่บรูโน่ แฟร์นันเดสเล่นกับมาซิยาวมาซิยาวล็อกเข้าซ้ายยังไงไหลมาที่กรีนวูดกดด้วยขวาแม่ ผู้รักษาประตูทางทีมเยือนนะครับตรงนี้ ปัดออกหลังไว้ได้ครับโอ้โหจังหวะทักทายแรกของเจ้าบ้านนะฮะ นี่ครับกดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับลูกทะแยงเข้ามุมแต่ผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้นะครับ ลูกเตะแจอ่ะขออภัยลูกเตะมุมนะครับผมครั้งแรกของทางเจ้าบ้านนะฮะ เล่นสั้นหรือเปล่าตัวนี้อ้าวเปิดมากลางประตูนะครับตรงนี้ประตูปัดไว้ได้ แดนกลางครับของแมนยู ชอ แม็กโทมิเน่ครับมาที่เฟอร์นันเดสชอแทงเป็นช่องมาซิยาวยิงแม่ แต่ว่ามุมมันไม่มีนะครับแม่ ต้องได้ยิงไปที่เสาแรกครับแต่ผู้รักษาประตูก็ถือว่าทำได้ดีครับเตะสาดยาวขึ้นมายังเป็นบอลของแมนยูนะฮะ แม็กโทมิเน่ ชอ กินวูดครับเลยก็ชอบูโน่ มาที่กินวูด บูโน่ครับอยู่ริมเส้นเปิดลูกนี้อ้าวบอล ยังได้ครับแมนยูครับโอ้ยังได้ทุ่มนะฮะ กินวูดทุ่มมาที่บูโน่ บูโน่คืนกินวูดจะเปิดลูกนี้ครับติดเล่นของทาง แอล เอ แมนยูยังได้ฮะ เฟอร์นันเดสเปิดมาติดอีกครั้งหนึ่งโอ้วันนี้ลูกเปิดด้านข้างของแมนยูนี่ ยังทำอะไรฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะครับ เริ่มเกมมานี่ แมนยูครับเน้นขึ้นบอลด้านซ้ายที่แมสันกินวูดฮะ ลูกนี้บอลตกพื้นครับไม่มีอะไรเอาครับจังหวะสวนกลับของทาง แอล เอ เอส เค ไฟเซอร์ครับตั้งใหม่ วางยาวมาด้านขวา โยนลูกนี้มา แมนยูครับตามมาเล่นบอลครับ กินวูดให้มาที่แม็กโทมิเน่ บูโน่บูโน่แทงมาที่มาซิยาวมาซิยาวจะไปเองแน่เรื่องนี้ไม่ผ่านครับเอาครับจังหวะขึ้นเกมมาของทางทีมเยือน บอลด้านซ้ายนะฮะตอนนี้ เลนเนอร์เลนเนอร์ครับเลี้ยงไม่ผ่านทางมาต้าครับ ไฟเซอร์ฮะ เล่นกับเลนเนอร์ครับเลนเนอร์ไหลเข้ากลางมา บอลด้านกลับซ้ายครับ บิซาก้าฮะแย่งบอลมาได้บอลที่ไบยี่เล่นกับบิซาก้า ไบยี่ครับฝากบอลที่เฟส เฟสให้ที่แม็กเออขอให้เป็นแฮร์รี่แม็กควายนะฮะ บอลซ้ายลูกชอไหลเข้ากลางมาที่มาซิยาวมาซิยาวครับเล่นกับบูโน่วันทูจังหวะนี้บูโน่เติมขึ้นมา บูโน่ไขว้มาที่มาซิยาวยังได้อยู่ รอเพื่อนเติมไหลด้านซ้ายที่แมสันกินวูดทันเจ้านี้ทันครับเปิดมาแม่โอ้โห เอาครับ ตอนนี้ครับผ่านมาช่วง สามสิบ นาทีแรกของเกมการแข่งขันนะครับ ทั้งสองทีมมันยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผม ต้องดูครับว่านัดนี้นี่ ใครเป็นผู้ชนะครับ ส่วนคนที่ผ่านเข้ารอบจะได้ครับไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับผม บิลิตครับนี้โอ้ทำบอลเสียไปเองนะครับ ดี เค อาร์ ให้มาที่ไบยี่ ชอ ชอเล่นกับเฟสนะฮะ ชอไหลมาที่กินวูด คืนชอกินวูดอีกครั้งหนึ่ง กินวูดชอเติมแทงมาจังหวะนี้เอาครับ ลูกชอเติมขึ้นมาถึงเส้นหลังคอสเข้ากลางมาบูโน่กดด้วยซ้ายเรียบร้อยกับโกลขอไปครับผม เป็นทางกินวูดนะครับแม่ เอาละครับแมนยูเจ้าบ้านครับออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของกินวูดนะครับ แต่ต้องชมลูกเปิดของทางลูกชอด้วยครับ คัตแบ็กมาจังหวะนี้โอ้โหโล่งๆคนเดียวครับกดตัวซ้ายยัดเสาแรกเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาครับเจ้าบ้านขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม ถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์ให้เยอะด้วยนะฮะ กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับผม FIFA ห้าห้านะครับผมเว็บสำหรับ สายบู๊สายลุยนะฮะ สนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาครับ คู่นี้ครับถ้าเป็นผมนี่ผมจะกดสกอร์สูงนะครับสูงแรกมาแน่นอนครับคู่นี้ เอาครับแม็กโทมิเน่ โดนตัดได้ครับเอาครับฮอลแลนด์ตัดบอลได้ ให้มาที่ บาริต บาริตทางขวาเติมเอาครับแบ็คขวาเติมมาจังหวะนี้ ถึงเส้นหลังครับเปิดลูกนี้มาแม่ยังไงครับแม็กควายมงไม่พ้นเขตแม่แต่ยังมีลูกชอครับ <coughs> ขออภัยครับผม ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันในครึ่งแรกนะฮะ ยังเป็นเจ้าบ้านแมนยูครับออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์บอลที่เลนเนอร์ เลนเนอร์กระชากผ่านมาตา ไหลเข้ากลางมาแม่แม็ก
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
ควายยืนรออยู่แล้วครับกรรมการทดเวลาครึ่งแรก สองนาที มาตา บูโน่เฟรนเดส มาซิยาว เล่นกับมาตา มาซิยาวให้มาที่บูโน่แทงจังหวะนี้แม่ดูบอลแรงไปหน่อยครับเอาละครับผู้ตัดสินครับปอนต้องบิดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ การจำลองแมตช์ครับระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับ แอล เอ เอส เค ลินครับ แมนยูครับออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับผมครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะครับ สถิติภาพรวมในครึ่งแรก เป็นทางเจ้าบ้านทำได้ดีกว่าครับมีโอกาสยิงประตูถึงสามครั้งนะครับเป็นหนึ่งประตูครองบอลถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ เอาครับมาซิยาวโลบอลหนึ่งครั้งโยกมาลูกนี้ไม่ถึงมาต้าครับติดทางเรนเนอร์ก่อน แอล เอ ครับพาบอลขึ้นมา ไฟเซอร์ครับเอามีพื้นที่ฮะ ดูครับแมนยูจะตั้งรับในครับจังหวะนี้ ไฟเซอร์ ดวลกับบีซาก้า ปีดเปิดลูกนี้แม่เดเกียครับออกมาคว้าบอลไว้ได้ก่อนนะฮะ เตะยาวขึ้นมาเป้าหมายที่มาซิยาวลูกนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นบอลของทางทีมเยือน แต่มาซิยาวครับขยันนะแม่เข้าไปกดดันนะครับ แอล เอ ครับพยายามทำเกมขึ้นมาเท่านี้ เอาครับวันทูจังหวะนี้ถือว่าสวยงามนะฮะ เลนเนอร์ ไฟเซอร์ตอกส้นมายังไงไฟเซอร์ดวลบิซาก้าไม่ผ่านบิซาก้าเอาครับแมนยูจะสวนกลับจังหวะนี้มาซิยาวจับบอลไม่ดีครับ ต้องแต่งหลายจังหวะครับเอาครับบอลอยู่ที่แม็กโทมิเน่ มาทางซ้ายที่กินวูด กินวูดจะไปเรื่อยๆไม่ผ่านเอาครับ แอล เอ แอล เอ เอส เค ลินนะฮะ ทีมจากลีกออสเตรียนะฮะ ผมก็เพิ่งรู้จักทีมนี้แหละครับผมตั้งแต่ดูบอลมานะฮะ ใครรู้จักมาก่อนอันนี้ยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับผม ก็ขอแนะนำครับเว็บฟุตบอลที่สุดในตอนนี้นะครับเว็บ FIFA ห้าห้า ดอท เน็ต นะครับผม เว็บบอลดีสุดในตอนนี้นะครับของประเทศไทยเลยนะครับผม ฝากถอนได้เลยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ที่ FIFA ห้าห้า แอล เอ เอส เค เตะยาวขึ้นมาอย่างเป็นบอลของแมนยูนะตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับรูปเกมนี้แมนยูถือว่าครองเกมได้เหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับถือว่าคุมเกมได้มาตอนนี้ครับ แต่ตรงนี้ครับว่าลูกที่สองจะมาหรือเปล่านะครับในค่ำคืนนี้ มาต้าโดนผู้ตัดสินครับจับล้ำหน้าตรงนี้ถือว่าล้ำหน้าชัดเจนนะฮะเอาครับมีการขยับครับที่ซุ้มมานั่งสองมานั่งสำรองฮะ มาติดครับลงมาแล้วฮะ ต้องดูครับว่ามาติดนี่ลงมาแทนใครลงมาแทนทางสกอตแม็กโทมิเน่นะครับผม ในเป็นการเปลี่ยนตามแท็กติกนะครับของทางโอเลกุนาโซชา เฟสพาบอลจีขึ้นหน้ามาเองเฟสสับขาหลอกโยกออกซ้ายเล่นกับมาซิยาว มาซิยาวพาบอลหนีด้านข้างให้มาที่กินวูด ลูกชอเติมมาเปิดลูกนี่มาเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ มาซิยาวเปิดเข้ามายังไงอือหือ เป็นลูกตั้งเตะครับของทางฝั่งทีมเยือนนะฮะ นี่ครับภาพช้าได้มงแต่ว่าโอ้โหถือว่า มงได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะ เอาครับแดเนียลเจมส์ครับลงมาแทนทางแมสันกินวูดแล้วตอนนี้ เฟรดครับให้มาที่บิซาก้า เฟอร์นันเดส มาทางซ้ายที่เจมส์เจมส์โยกออกซ้ายโอ้โหเอาครับแดเนียลเจมส์ถึงเส้นหลังเปิดมาลูกนี้แม่บอลตกพื้นยังไงบูโน่ซัดโอ้โหแต่บอลมันเบาไปหน่อยนะ แมนยูครับพลาดโอกาสขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์นะโอ้โหถ้าได้ลูกที่สองมานี่ถือว่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะ บิซาก้าฮะ มาตา คืนที่บิซาก้า มาตาครับ เฟอร์นันเดสมาที่มาติด บูโน่ บูโน่ฮะ มาที่มาตาแม้จับบอลลั่นนะครับโอ้โดนฉกบอลไปได้ครับ ตอนนี้ครับเหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึงสิบห้านาทีครับก็เป็นทางเจ้าบ้านแมนยูครับ ยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ บิซาก้า ตั้งใหม่ครับที่เฟส เฟสครับเล่นกับบิซาก้า ไบยี่ เฟอร์นันเดส มาติด เฟส จังหวะเขาทำแน่นอนจังหวะนี้ยังรอเพื่อนครับเฟสแทงมาที่มาต้าทันมาจังหวะนี้ ไม่ทันโอ้โหนิดเดียวแม่ นี่ถ้าเป็นสมัยเมื่อตอนอยู่กับเชลซีนี่น่าจะทันนะลูกนี้เอาครับ แอล เอ เอส เค ครับ มีการขยับอีกหนึ่งตำแหน่งนะตอนนี้ครับ ส่งพี่หนวดลงมาตอนนี้ ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วครับนี้ แอล เอ ครับพาบอลขึ้นมา เอาครับตอนนี้ครับ แมนยูครับพยายามอย่าเสียสมาธิในเกมรับนะครับโดนลูกเดียวนี่หายเหมือนกันนะครับเอาครับตรงนี้ แมนยูได้บอลมาครองครับ มาต้าตั้งใหม่ที่บิซาก้า เฟส มาต้าเฟส บูโน่คืนเฟส ตอนนี้ครับแมนยูนี่พยายามเล่นกับเวลาแล้วตอนนี้ฮะ มาซิยาวใช้ตัวบังครับ มาต้า มาต้าจะไปเองแต่ยังได้ฟาวล์ครับตรงนี้เอาครับ ได้ลูกตั้งเตะช่วงท้ายเกมนะครับมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะฮะ
Substitution for Manchester United coming off the pitch, number nine,
แมนยูครับ
Anthony Martial, to be replaced by number twenty-five,
อ้าวไม่มีชื่อขึ้นด้วยครับอีกาโร่ครับลงมานะครับผมน่าจะลงมาแทนทางด้านมาซิยาวนะฮะ
Claudio Pizarro. Old Trafford, give a round of applause for today's
ต้องดูครับทีเด็ดลูกนี้ครับจะเป็นยังไง
man of the match, number twenty-three,
หลอกหนึ่งคนเปิดลูกนี้มาโอ้โห
Luke Shaw.
เบาไปหน่อยนะครับ เอาเตะตัวพวกกันเองครับยังไงแมนยูแหมเกือบไปครับสำหรับทางทีมเยือน
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes
กรรมการครับทด สองนาทีครับในเกมในค่ำคืน นี้นะครับผม
of added time.
ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับผมถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับเอาละครับจบลงแล้วครับผม แมนยูครับคว้าชัยครับในนัดที่สองนะครับส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงส่วนใครจะเข้ารอบต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ฟีฟ่า ห้าห้าห้า เว็บฟุตบอลที่ดีที่สุด มั่นคง ฝากเร็ว ถอนง่าย แอดไลน์มาเลยค่ะ